เดี๋ยว แกเป็นใคร ตามลูกช้างฉันมาทำไม
สวัสดีครับ ผมพี่โก้ประกันจากเยอรมนี ผมมาคุ้มครองรถคันนี้ครับ
อย่ามาปีนเกลียวนะเว้ย รถฉันฉันคุ้มครองเองได้
โวกเวกอะไรกันนักเนี่ย ช้างม้าที่อยู่ในศาลข้าน่ะตื่นหมดแล้ว
สวัสดีครับคุณน้า ผมพี่โก้ ผมจะช่วยคุณน้าคุ้มครองบ้านด้วยครับ เกิดเหตุไฟมงไฟไหม้ ไฟฟ้าลัดวงจร ลืมปิดแก๊ส ลืมดับธูป ผมดูแลได้ครับ
นี่มันหมดยุคของพวกเราจริงๆแล้วสินะ <laughs> เอ ไอ ก็มาแย่งงานคน หนำซ้ำประกัน ยังมาแย่งงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีก ตายแล้ว <laughs> พี่ศักดิ์ พี่ศักดิ์พี่ศักดิ์เร็วๆ
เบาหน่อยครับ ลูกช้างผมพักผ่อนอยู่
สวัสดีครับพี่ศักดิ์ ผมพี่โก้ จะมาช่วยพี่คุ้มครองอุบัติเหตุให้ลูกช้างพี่ด้วยครับ ไม่ว่าจะล้มหัวแตก เศษแก้วตำเท้า หรือกาแฟลวกตอนเช้า เราก็ดูแลครับ
นี่มันอย่างไปชัดๆอะ รู้ไหมพี่ศักดิ์เขาเป็นเทวดาประจำตัว มีมนต์ปัดเป่าช่วยให้แคล้วคลาดปราศจากทุกพยันตราย ถ้าวันก่อนไม่ได้พี่ศักดิ์ช่วยไว้นะ ป่านเนี้ยลูกช้างตกกระไดหัวแตกไปแล้ว
ผมไม่ได้จะแย่งงานพวกพี่นะครับ ทางนี้มีพี่อยู่แล้ว ผมก็อุ่นใจ แต่ถ้าเกิดเหตุอะไร ผมจะมาช่วยคุ้มครองให้อีกแรงครับ
จะมาคุ้มครองอะไร คุณเป็นฝรั่งมังค่า จะมาเข้าใจอะไรคนไทย
เห็นหน้าฝรั่งแบบนี้ แต่ผมอยู่ไทยมานานนะครับพี่
นานแค่ไหนกันเชียว ข้าเนี่ยอยู่มาตั้งแต่สมัยพ่อขุนรามคำแหง ยังหัดเขียนกอไก่อยู่เลย
ถึงผมจะอยู่ไม่นานเท่าพี่ แต่ผมอยู่ทุกที่ทั่วไทยครับ
มาจากเมืองนอกเมืองนา จะมาเข้าใจอะไรคนไทย
จริง แค่มะลิหนึ่งพวง กล้วยหนึ่งหวี ฉันก็คุ้มครองแหละ
แต่ที่เออร์โก้เราทำประกันให้เป็นเรื่องง่าย กล้วยมะลิน้ำแดงไม่ต้อง แค่โทรมาก็คุ้มครองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถหรู รถเล็ก รถใหญ่ บิ๊กไบค์อัคคีภัยอุบัติเหตุ หรือจะเดินทางไปไหนทำอะไร ผมพี่โก้ก็จะอยู่ช่วยพวกพี่ครับ พี่ก็ดูแลลูกช้างของพี่ก่อนเกิดเหตุ ถ้าเกิดเหตุสุดวิสัยอะไรขึ้นมา ผมจะดูแลลูกค้าผมต่อจากนั้นเอง เรามาช่วยกันนะพี่
พี่โก้สู้
ซื้อความคุ้มครองได้แล้ววันนี้กับตัวแทนใกล้บ้านคุณ หรือโทร หนึ่งสองหนึ่งเก้า คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เออร์โก ดอท ซี โอ ดอท ที เอช มีเออร์โก้ไว้ ยังไงก็โอ